สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ข่าวดีที่รอคอยมานาน ข่าวดีที่รอคอยมานาน ทุกๆคนน่ะมีสิ่งที่ตัวเองรอคอยอยู่จริงไหมคะ แม่หมอก็มี คุณก็มี แต่บางครั้งการรอนานจนแบบ 5 ปี 6 ปี 10 ปี มันก็อาจจะทำให้คุณท้อใจก็ได้เนาะว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่มีแล้วมั้งในสิ่งที่เรารอคอย บางคนรอคอยงานจากเบื้องบน บางคนรอคอยคู่ บางคนรอคอยเงินก้อน บางคนรอคอยคนที่มาช่วยสุขภาพ คนที่มาช่วยเหลือเยียวยา สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ทุกคนมี การรอคอยแหละค่ะ บางคนก็รอคอยบุตรกลับมาจริงไหม เรามาดูดีกว่าว่า วันที่คุณรอคอยมานานนั้นจะเป็นอย่างไรในวันนี้นะ วันที่ทุนโอ้โหไพ่เด้งออกมาเองเลยThe Emperor วันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าค่ะองค์ที่จะมาอ่านไพ่ยิปซีให้คุณในวันนี้คือ องค์นีออเนี่ยนะคะ องค์เจ้าแม่ทับทิมหรือองค์เจ้าแม่นีวา องค์เจ้าแม่ผู้ดูแลทรัพยากรสรรพสิ่ง สิ่งมีชีวิตธรรมชาติทั้งหลายแหละนะคะ รวมถึงบางส่วนอาจจะเป็นองค์ กิ้วอ้วงหุกเจ้านะคะ หรือองค์มหาเทพสูงสุดแห่งสวนสวรรค์นะคะ ที่ดูสามภพเวลานี้เขาจะมาเป็นผู้ทำนายไพ่ชุดนี้ให้คุณนะคะ วันนี้องค์ใจดีมาทำนายเอง เพราะรู้ว่าคุณรอคอยมานานแล้วเหลือเกิน วันที่คุณรอคอยมานานนานนานนะคะ วันนี้จะเป็นอย่างไร The Emperor มาเลยใบแรกนะคะ Queen of Swords หนึ่งถ้วย สี่ดาบ หนึ่งไม้เท้า ใครที่ รอจน จะสิ้นหวังแล้วไหม รอจนรู้สึกว่าไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ไม่สนใจแม้แต่องค์ ไม่สนใจแม้แต่เจ้า ไม่สนใจใครหน้าไหนทั้งนั้น เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนความเพ้อฝันหรือเปล่า เหมือนกับว่าเฮ้ยเราฝันไปเองเราบ้าไปเองไหมแม่หมอจะบอกว่าเปล่าเปล่าคุณไม่ได้บ้าไปเอง บางครั้ง องค์ของคุณอาจจะบอกคุณว่า อีกแป๊บนึง อีกนิดนึง อีกเดียวนึง เร็วๆนี้แหละ จะบอกว่าไอ้เร็วๆนี้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันอาจจะหมายถึง10 ปีของโลกมนุษย์นะคะ แม่หมอเจอมากับตัวแล้วค่ะ องค์เขาบอกว่าเร็วๆนี้แหละตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้10 ปีเหตุการณ์เดือดกำลังดำเนินการยังเข้มข้น หมายความว่ากำลังจะเกิดแล้วสิ่งที่คุณรอคอยมานาน อันนี้ random นี้ก็รวมถึงแม่หมอด้วยนะแม่หมอก็สุ่ม random เช่นเดียวกัน งานที่คุณรอคอยงานนั้นมีความยิ่งใหญ่มากนะ The Emperor The Emperor The Queen of Swords ระดับสูงสุดนะคะระดับสูงสุดสูงข้างบนมากๆเลย บางคนอาจจะเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างๆ หรืออาจจะเป็นผู้ ผู้ดูแลเกี่ยวกับ การเงินของประเทศ การศาสนาของประเทศ การคลังของประเทศเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับ อาวุธยุทโธปกรณ์เกี่ยวกับการทหารอะไรก็แล้วแต่นะคะ หน้าที่ของคุณ ถ้ามันเป็นหน้าที่ของคุณที่เบื้องบนกำหนดลงมาแล้วณวันนี้คุณกำลังจะได้เริ่มทำแล้วนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมานานอย่างบากบั่น อย่างแบบว่าการรอคอยของคุณชีวิตมันไม่ได้รอคอยมาด้วยความราบรื่นนะ มันรอคอยมาด้วยอุปสรรคที่คุณต้องฟันฝ่าที่คุณต้องเข้มแข็งไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งคุณก็ต้องลุยเพราะคุณเป็น Queen of Swords คุณเป็น The Emperor คุณจะล้มไม่ได้ ถ้าคุณล้ม ใครก็มาทำหน้าที่แทนคุณไม่ได้ ถ้าเขากำหนดมาว่าคุณจะต้องเป็นผู้ นายกรัฐมนตรี ใครก็จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณไม่ได้ ต่อเมื่อ มันถึงเวลาคุณจะได้เป็นของคุณเองโดยอัตโนมัติมันจะมีหนทางนำทางพาคุณไปเอง ถ้าคุณจะได้เป็นรัฐมนตรีถ้าคุณจะได้เป็นเจ้ากระทรวงการคลังเจ้ากระทรวงทางศาสนาเจ้ากระทรวงทาง อะไรนะการทหารมหาไทยไทยพัฒพวกเกี่ยวกับมหาไทยพาณิชย์ดูแลเศรษฐกิจอะไรเงี้ย เมื่อถึงเวลาและตอนนี้มันก็ถึงเวลานะคะที่คุณจะได้ทำบางคนบอกว่าโอ้โหแม่หมอขอวันนี้รอดก่อนพอไหมยังไม่ต้องถึงกระทรวงอะไรทั้งนั้นแหละอันนี้ต้องบอกว่าองค์จิวอ้วงเนี่ยเขาเป็นองค์มหาเทพใหญ่เวลาเขาทำนายเขาก็จะทำนายแบบระดับเว่อร์อลังการนะคะแต่ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงคนที่ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาก็ได้นะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายการทหารก็ได้ หน่วยงานราชการก็ได้ คนที่มีตำแหน่งทางใหญ่โตหรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพวกราชวงศ์ทั้งหลายก็ดีเกี่ยวข้องกับ กระทรวง รัฐบาลก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะเจ้าสัวเนี่ยการค้าขายที่ดีลกับการต่างชาติการต่างประเทศนะคะคือเจ้าสัวยังไงก็เกี่ยวข้องกับรัฐบาลอยู่ดีปะมันก็เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันหนีไม่พ้นที่จะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว แต่ในความล้มของคุณในความที่คุณรอคอยรอคอยจนเหมือนมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันคงเป็นแค่ความฝันมั้ง เปล่ามันไม่ใช่การรอคอยเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันกำลังเกิดขึ้นแล้วนะคะ มันกำลังมาแล้วใครรอคอยรักใครรอคอยชีวิตใหม่ใครรอคอยงานสำคัญใครรอคอยสุขภาพใครรอคอยอะไรก็ตามที่รอคอยมานานนานแล้วนะคะวันนี้เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวเริ่มต้น อย่างแม่หมอตอนนี้จริงๆช่วงก่อนแม่หมอก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณฝันเห็นน้ำท่วมขี่จักรยาน นั่งรถไฟนั่งรถยนต์นั่งเรือนั่งอะไรก็แล้วแต่นะคุณเตรียมโยกย้าย เตรียมแพ็คกระเป๋าได้เลยแม่หมอหลายเดือนก่อนก็ฝันนะคะคือมาอยู่ที่นี่เพิ่งจะ1 ปีนะคะก็ฝันแต่อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็แพ็คกระเป๋าแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมโยกย้ายอีก ย้ายตลอดเวลาคุณก็เหมือนกันนะคะ เตรียมตัวค่ะถ้าคุณมีหน้าที่อะไรเตรียมตัวตัวเองให้พร้อม คุณจะปลอดภัยนะคะคุณไม่ต้องห่วงนะไม่มีใครทำอะไรคุณได้ The Tower โหชีวิต <laughs> The Star 8ไม้เท้า10ไม้เท้า The Hangman อำนาจที่ยิ่งใหญ่ก็เหมาะมาพร้อมกับภาระที่ใหญ่ยิ่งที่คุณจะหนีไม่พ้นถ้าคุณรู้สึกว่ามันหนักหนาสำหรับคุณเกินไปคุณจะทำได้ไหมมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างคุณเนี่ยจะทำได้ไหมถ้ามันเป็นหน้าที่ของคุณที่ถูกกำหนดลงมาคุณทำได้นะคะไม่ต้องห่วง ในชีวิตของคุณน่ะ ไม่ได้โปรยด้วยกลีบกุหลาบคุณจะต้องเจอ The Tower มาหลายต่อหลายครั้งเจอ การถล่มทลายการสูญเสียในชีวิตการหย่าร้าง การถูกโกง การที่ชีวิตอาจจะบางคนถูกจองจำบางคนถูกใส่ร้ายใส่ความบางคนอาจจะถูก ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ทำลายไปนะคะบางคนก็อาจจะ เหมือนกับ ถูกพันธนาการนะคะ ก็อย่างที่บอกบางคนอาจจะถูกจำคุกบางคนอาจ จะถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว คือเหมือนกับว่าคุณจะต้องเจอปัญหา ในชีวิตที่มันหนักหน่วงมากๆอะค่ะที่มันแทบจะไม่มีทางออกและที่สำคัญคือมันไม่มีใครช่วยคุณได้ คุณต้องช่วยตัวคุณเองนั่นหมายความว่าการแก้ปัญหาของคุณทุกครั้งนะคุณต้องแก้ด้วยสติปัญญาของคุณเอง บางคนแก้จนบรรลุนะคะอย่างแม่หมอเนี่ยแก้จนบรรลุแล้วบรรลุอีกทะลุไพ่ไปละ คุณก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่อาจจะแก้ปัญหาจนบรรลุแล้วเขาบอกว่า คุณน่ะเป็นเสาหลัก เป็นเสาหลักเสาหลักในที่นี้ได้ทุกตำแหน่งนะเสาหลักของครอบครัวเสาหลักขององค์กรเสาหลักของประเทศเสาหลักของอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณคือเสาหลักนั่นคุณจะต้องแบกรับภาระที่ใหญ่ยิ่งอยู่นะคะคุณล้มไม่ได้ ถ้าคุณล้มคนข้างหลังคุณก็ เดี้ยงหมด ตายหมด ดังนั้นคุณเจ็บป่วยได้คุณอาจจะมีโรคประจำตัวโรคเรื้อรังมันก็เป็นวิบากกรรมที่คุณจะต้องเจอไอ้โรคเรื้อรังนี่อาจจะทรมานคุณมาหลายปีและเช่นเดียวกันนะคะแต่ที่สุดแล้วนะคะคุณจะแข็งแรงทำไมถึงเป็นโรคเรื้อรัง The Hangman น่ะ มันคือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องโรคเกี่ยวกับต่อมต่างๆในร่างกายหรือโรคกระดูกกระเดี่ยวหรือบางคนอาจจะถูกเขาเรียกว่า อะไรเดียว ทุสร้ายเหรอ ประทุษร้ายแม่หมอไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเลยนะประทุษร้ายใช่ไหมคือไม่เก่งภาษาอะไรเลย <laughs> เก่งภาษาเทพค่ะ ประทุษร้าย ไล่ฆ่าไล่ยิงไล่แกงกันอะไรแบบนี้ค่ะคุณก็อาจจะเจอแบบนั้นมาหนีหัวซุกหัวซุนก็มีนะ ในชีวิตของคุณนะคะนี่เป็น random นะคะ ตรงกับหลายๆคนก็ได้ แต่เขาบอกว่า นับจากนี้ไปเนี่ยคุณจะเป็น The Star คุณจะเป็น8ไม้เท้า1ไม้เท้า1ถ้วยหมายความว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่คุณรอคอยอยู่มันจะมาแบบปุบปับ มันจะมาแบบไม่คาดคิด มันจะดำเนินต่อไปแบบเป็นเส้นกราฟพุ่งตรงขึ้นไปอ่ะก่อนหน้านั้นคุณอาจจะแบบเป็นเส้นกราฟขึ้นลงขึ้นลงจะขึ้นอุตส่าห์ตะเกียกตะกายขึ้นไปถึงยอดเขาก็หล่นตุ๊บลงมาข้างล่างแล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นไปใหม่นะแต่นับจากวันนี้ไปเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยมานานคุณจะได้รับข่าวสารจะมีคนนำพาสิ่งที่คุณรอคอยมาเนี่ย ให้ไปสู่ความสุขสมหวังอาจจะเป็นรูปขององค์เทพรูปของคนได้หมดค่ะ ล้วนแล้วแต่ถูกกำหนดมาทั้งสิ้นถ้าคุณทำธุรกิจโลกออนไลน์ธุรกิจโลกออนไลน์คุณก็จะได้รับการ มีชื่อเสียงอะการตอบรับจากผู้คนได้อย่างมากมายและไม่แน่ว่างานของคุณที่คุณรอคอยเนี่ยมันอาจจะใช้เส้นทางการทางออนไลน์เนี่ยในการที่จะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายพูดง่ายๆเป็นสะพานเชื่อม ให้คุณได้ มาสู่จุดที่คุณรอคอยนะคะ นะ จริงๆมันอ่านได้ลึกมากแหละแต่แม่หมอพยายามจะไม่อ่านลึกจนเกินไปนะแต่เดี๋ยวจะไปพาดพิงเอาได้เอาเป็นว่าถ้าคุณรอคอยความรัก รักครั้งใหม่ของคุณ เป็นรักที่มั่นคงนะคะเป็นรักที่คุณจะได้เจอแบบไม่คาดคิด อาจจะเดินกัน สวนทางกันปุ๊บปิ๊งรักกันปั๊บก็ได้นะมันได้ทุกช่องทางนะคะหรืออาจจะเจอบนโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่คือเจอปุ๊บรู้สึกดีต่อกันรู้สึกเกิดความรักขึ้นมาทันทีรู้สึกเหมือนกับว่าใช่แล้ว คนนี้แหละคือคนที่ฉันตามหามานานแล้วคือคนที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉันแล้วนะคะคุณจะไปเจอแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ มีอำนาจมีชื่อเสียงมีความแกร่งมีความเก่งมีความขี้หึงขี้หวงขี้จุกจิกอย่างมากนะคะวัยอาจจะแตกต่างกับคุณก็ได้นะคะแต่เป็นคนที่มีความรักเต็มเปี่ยมอยู่ในตัวคุณ คือคุณคือหนึ่งถ้วยของเขาและเขาคือหนึ่งถ้วยของคุณ มันคือรักที่ เติมเต็มในหัวใจรักที่ล้นเอ่อในใจรักที่จะมีแต่ความเข้าใจรักที่จะมีแต่คำว่าให้กันและกันนะคะ บางครั้งคุณอาจจะไปเจอกัลยาณมิตรที่เป็นหนึ่งถ้วยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคู่ครองคุณเสมอไป คุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรที่บรรลุธรรมขั้นสูงที่มีความสานสัมพันธ์กับคุณในวันข้างหน้าในกิจการใหญ่โตข้างหน้าของคุณก็ได้ แต่เขาจะเป็นหนึ่งถ้วยในชีวิตของคุณเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณเซฟแน่นอนค่ะคุณปลอดภัยคุณหายห่วงได้และเขาจะนำพาให้สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณที่คุณรอคอยเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่าง ไม่คาดฝันนะคะได้อย่างไร้ซึ่งอุปสรรค ใครที่รอคอยงานใหม่ที่ตกงานมานาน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 นะคะคุณจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะได้งานใหม่งานนี้อาจจะต้องไปต่างถิ่นต่างแดนอาจจะต้องดีลกับคนต่างชาติบางคนอาจจะเข้าสู่หน่วยงานราชการระดับสูงก็ได้นะคะเตรียมตัวรับตำแหน่งกันเลยนะคะก็เลือกตั้งกันเสร็จแล้วนี่เนาะ แต่จะบอกไว้ก่อนนะว่าสภาวะสถานการณ์การเมืองคุณอย่าไปมองว่าสิ่งที่คุณเห็นนั่นคือสิ่งที่มั่นคงและแน่นอนแล้วการเมืองมันก็แกว่งเหมือนคลื่นน้ำนะคะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะแม่หมอพูดได้แค่นี้แหละพูดมากไม่ได้เดี๋ยว YouTube บล็อกปิดอีก เอาเป็นว่างานที่คุณปรารถนาคุณก็จะได้มานะคะสุขสมดังใจหวังความรักที่คุณรอคอยคุณจะได้มาชีวิตใหม่สุขภาพ ใครที่ป่วยเรื้อรังจะเป็นจะตายนะคะคุณจะได้อยู่ได้ยาที่ดีนะ จะมีคนมาช่วยเหลือใครที่เป็นอัมพฤกษ์ อัมพาตหรืออะไรก็ดีเนี่ยมันจะมียาดีนะคะ มาช่วยเหลือคุณทำให้คุณแบบ ฟื้นขึ้นมามีสุขภาพที่แข็งแรงได้นะเดอะสตาร์นะเหมือนกับ คนเริ่มชีวิตใหม่ก็ได้แบบตายแล้วเกิดใหม่น่ะหรือคนที่กำลังจะได้พลิกดวงตัวเองครั้งใหม่ก็ได้นะคะ แต่มันเป็นการพลิกไปสู่เส้นกราฟที่พุ่งขึ้นน่ะ คือชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆในขณะเดียวกัน ในการทำงานของคุณเขาบอกว่า มันเส้นกราฟมันพุ่งขึ้นแหละแต่มันจะมีคนคอยอิจฉา ริษยาคอยบั่นทอนคอยขัดขวาง ตลอดทางที่คุณเดินทำงานตลอดเวลาไม่ใช่ถือเป้แล้วก็เดินทำงานไปด้วยแล้วเก็บเม็ดข้าวสารไปด้วยไม่ใช่นะคะหมายความว่าตลอดทางที่คุณได้ทำงานของคุณน่ะมันจะมีอุปสรรคมันจะมีคนริษยาอิจฉาคิดร้ายบางทีอาจจะถึงขั้นคิดจะลอบทำร้ายเลยนะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะอย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณจะปลอดภัย ไม่ว่าอะไรก็ตาม บางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นเขาก็ปกป้องคุณถ้าคุณเป็นคนดีเนี่ยทั้งเทพทั้งผีเนี่ยเขาปกป้องคุณหมดเลยค่ะ เดี๋ยวสับไพ่ใหม่ก่อน แหมองค์มหาเทพทำอย่างกับไม่เคยสับไพ่ แซ <laughs> ซวหน่อยแซวหน่อย คือแม่หมอวันๆไม่คุยกับมนุษย์แทบจะไม่คุยกับมนุษย์คนไหนนะคะวันๆคุยกับแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเพราะว่าคุยกับมนุษย์ไม่รู้เรื่องอะค่ะ ปัญหามีตรงนี้แหละ ไม่มีใครอยากคุยด้วย <laughs> มา Page of Swords บอกแล้วคนอิจฉาริษยาเยอะ สี่ไม้เท้าแต่ไม่ต้องห่วงนะคะคุณจะประสบความสำเร็จใครไม่มีบ้าน คุณจะได้บ้านใครรอคอยการแต่งงานจะได้แต่งงานแบบปุบปับจะได้บ้านแบบปุบปับจะได้เงินแบบปุบปับจะได้ตำแหน่งการงานแบบปุบปับและจะได้ทำหน้าที่ของคุณแบบปุบปับ หน้าที่ใดๆที่รอคอยอยู่หน้าที่ใดๆที่บ่ายเบี่ยงมาเป็น10 ปี มันหมดเวลาบ่ายเบี่ยงแล้วค่ะมันถึงจุดที่คุณจะต้องทำแล้วไม่ทำไม่ได้นะคะมันบอกตัวเองด้วยไงก็ไม่รู้ <laughs> บอกเผื่อคุณด้วยนะคะ อย่าเครียด อย่ากังวลนะคะ ชีวิตคุณน่ะคงจะเคยเป็นโรคซึมเศร้าคงจะเคยเป็นโรคแพนิคอย่างแม่หมอเนี่ยไม่ต้องถามว่ามีกี่โรคก็ตามดาบเนี่ยค่ะ <laughs> มีเยอะแยะไปหมดเลยนับไม่ถูก <laughs> แต่ละโรคก็โรคใหญ่ๆทั้งนั้นไม่ว่าจะข้ออักเสบเรื้อรังไม่ว่าจะโรคซึมเศร้าไม่ว่าจะโรคภูมิแพ้ มันอยู่ในตัวแม่หมอนี่แหละ นะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรแม่หมอก็ยังหลั่นล้าอยู่เห็นไหมจิตค่ะอยู่ที่จิตถ้าเราทำสมาธิจิตดีเราปล่อยวางได้เราก็จะแข็งแรงนะคะคงอยู่ได้ เอาเป็นว่าคุณจะสุขสมหวังคุณอย่าเครียดอย่ากังวลเขาบอกแบบนี้บางทีคุณอาจจะเครียด กับสิ่งที่รอคอยมันมาไม่ถึงแต่มันมาถึงแล้วนะคะ คู่ของคุณอาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลมาแต่งงานกับคุณมานำพาให้คุณมีชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองความสุขการเริ่มต้นชีวิตใหม่ กัลยาณมิตรของคุณอาจจะเป็นผู้นำมาที่จะทำให้ชีวิตคุณ เริ่มเข้าสู่การทำงานที่จะ ไปได้จนประสบผลสำเร็จ จนกระทั่งถึงวาระหนึ่งของคุณนะคะงานทุกคนมีวาระของตัวเองขณะนายกรัฐมนตรีเขายังมีวาระ4 ปีใช่ปะแล้วก็เลือกตั้งใหม่นะเหมือนกันค่ะงานของคุณแม้จะเป็นงานเบื้องบนกำหนดลงมามันก็มีวาระที่อยู่เหมือนกันไม่ได้ต้องทำไปตลอดทั้งชีวิตนะไม่ต้องค่ะเพราะที่สุดแล้วในบ้านปลายชีวิตของคุณคุณจะได้อยู่แบบ สมถะ อยู่แบบธรรมชาติอยู่กับศาสนา อยู่กับสิ่งที่คุณใฝ่ฝันนะคะอยู่อย่างมีความสุขมีบริวารห้อมล้อมที่มีความสุขนะในบ้านปลายของชีวิตคุณคุณไม่ต้องห่วงแต่วันนี้เอาสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยค่ะมันมาถึงแล้วนะคะมันมาถึงแล้วเตรียมตัวแล้วล่ะค่ะเตรียมตัวเตรียมใจ ทำงานนะคะทำงานความสำเร็จมาเยือนใครรอคอยคู่มาแน่นอน The Moon ใครที่เกี่ยวข้องกับอสูรซาตานใครเป็นแบบแม่หมอค่ะปราบอสูรปราบซาตานปราบผี ถอนของ หน้าที่นี้คุณยังต้องทำต่อไปทั้งชีวิตนะคะ <laughs> ไปเอาไหนแม่หมอบอกว่า มันมีวาระไม่ใช่เหรอว่าทำกี่ปีกี่ปีน่ะ เอ้ยมันก็มีข้อยกเว้นค่ะ อสูรคุณจะปราบอสูร ภาระหน้าที่ถ้าคุณปราบอสูรเหมือนแม่หมอคุณจะจบภาระหน้าที่นี้ต่อเมื่อแม่หมอฆ่าซาตานได้แล้วคุณจะจบสิ้นในเรื่องของอสูรแต่ในเรื่องของวิญญาณก็ยังไม่จบอยู่ดีวิญญาณกับอสูรคนละส่วนกันนะคะใครที่ต้อง ช่วยเราวิญญาณ คุณก็ยังมีหน้าที่ต้องช่วยตลอดไปนะคะ ต่อให้คุณเหยียบภพที่สองทำหน้าที่ภพที่สองเสร็จไปแล้วอย่างแม่หมออย่างเงี้ยก็ยังทุกวันนี้ก็ยังต้องช่วยผีอยู่เข้าใจไหมมันคือหน้าที่ หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะคะ อันดับแรกมาเลย The Emperor คุณ จะคิดถึงความสุขส่วนตัวไม่ได้ คุณต้องคิดถึงหน้าที่และผลประโยชน์ของคนที่อยู่ข้างหลังคุณ เท่านั้น เพราะหน้าที่คุณกำหนดมาแบบนี้ ความยิ่งใหญ่เขามีให้คุณ การเงินการทองความมีให้คุณทุกอย่างเขามีให้คุณพร้อมแหละ หน้าที่คุณต้องทำให้เสร็จทำตามวาระที่เขากำหนดนะคะ แล้วคุณจะปลอดภัยเขาจะนำพานะคะ ส่วนใครบอกคุณฉันไม่ได้หน้าที่ขนาดนั้นหรอกแม่หมอคนธรรมดาคนนึง งานค่ะ งานคุณจะมา เงินคุณจะมา ความสุขคุณจะมา คู่คุณจะมา คุณจะได้แต่งงาน การแต่งงานของคุณครั้งนี้มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่นะคะ ไม่ได้เหมือนเดิมอะ หรือว่ามีเพื่อนสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณแล้วมันเปลี่ยนชีวิตของคุณใหม่ได้นะคะ ได้ Queen of Man งานคุณจะโหภาระอย่างเยอะค่ะ ผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารองค์กร คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่รัก รับเขาเรียกว่าไง ยึดถือยึดมั่นในสัจจะ สัญญาอะไรเขากับใครไว้แล้วเนี่ย เป็นคนจริงทำจริงตามนั้นเสมอนะคะ นี่แหละคือความที่มันจะนำพาให้คุณยิ่งใหญ่ได้ เพราะคุณคือคนจริง คุณคือคนที่ไม่ได้ละโมบ เพราะคุณละวางแล้ว มันเจอมาเยอะ มันละวางไปแล้วค่ะ บรรลุไปแล้วจะเอาอะไรอีกถูกปะ คนบรรลุแบบแม่หมอไปแล้วเนี่ย เราไม่ได้มีกิเลสอะไรตรงนั้น แต่ถ้าสวรรค์จะมอบสิ่งหนึ่งมาให้คุณเพื่อทำหน้าที่ คุณก็ต้องทำไปเพื่อให้หน้าที่นั้นจบ แต่ถ้าคุณเป็นปุถุชนธรรมดา แล้วหวังอยากจะบรรลุ คุณก็จะได้บรรลุโสดาบัน ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาอยากแต่งงาน ไพ่ชุดนี้ก็บอกว่าคุณจะได้แต่งงานสุขสมดังใจหวังนะ แล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณใหม่เนี่ย จากความทุกข์ระทม ความเครียด ความเหนื่อย ความภาระ ความอึดอัดเยอะแยะเนี่ย มันจะพลิกไปสู่ความสุขสบาย <coughs> ความมีความสุขในครอบครัวค่ะ เป็นครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ ใครไม่มีบ้านก็จะได้บ้าน ใครไม่ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวก็จะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะ King of Swords เห็นไหม คุณมีแต่ ถ้าคุณทำงานใหญ่บริวารของคุณก็เป็นบริวารที่ มันจะมีสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งคือผู้ที่จะปกป้องคุ้มครองคุณทำงานให้คุณ อีกส่วนหนึ่งคือผู้ที่พร้อมที่จะแทงข้างหลังคุณ อันนี้คุณต้องระมัดระวังนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเขาทำอะไรคุณไม่ได้ ถ้าคุณมีหน้าที่สูงส่งแล้ว ใครจะทำอะไรคุณบอกแม่หมอ เดี๋ยวแม่หมอส่งผีไปจัดการ แม่หมอไม่ได้เล่นของนะ ผีที่ช่วยงานแม่หมอมีเยอะ ถ้าจะให้ปกป้องแม่หมอให้เทพไปช่วยคุ้มครอง ไม่ต้องห่วง ถ้าแม่หมอเห็นว่าคุณคือคนที่มีหน้าที่อะไรต้องทำแม่หมอจะไปช่วยนะ ไม่ต้องห่วง คืออันนี้ไม่ใช่แม่หมอพูดนะ องค์มหาเทพ องค์นี้อ๋อเหนียวเหนียวพูดค่ะ The Strength คุณเป็นคนแกร่ง คุณเป็นคนเก่ง ถ้าคุณมีสามี คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ทั้งรักทั้งหลง คุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ค่ะ หลงจนแบบอาจจะติดกันเป็นตังเมนะคุณ อาจจะแบบทั้งหึงทั้งหวงทั้งขี้จุกจิกอะคุณจะไปไหนห่างสายตาไม่ได้นะ โอ้ย ก็เตรียมตัวเอาไว้นะคะ ตอนนี้มีอิสระก็หลั่นล้าให้เต็มที่ค่ะ เดี๋ยวแต่งงานแล้วอิสระมันอาจจะลดน้อยลงนะคะ สี่เหรียญสี่เหรียญขี้หึงขี้หวงมากนะคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะขี้หึงขี้หวงจัดเลยจะบอกให้โอ้ The High Priestess คุณอาจจะไปเจอกับคนพิเศษคนประหลาดนะคะ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มี sense จิตสัมผัสที่สูง มีองค์มีเทพ ดังนั้น งานหน้าที่ของคุณก็คือองค์เทพประธานที่คุณทำและคุณก็จะได้ไปเจอกับคนที่มีองค์มีเทพเหมือนคุณนี่แหละค่ะ ที่จะมาร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งถ้วยกับคุณนะคะ ส่วนคนปุถุชนธรรมดา King of Wands คุณก็นะสรุปเลยจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานงานจะสุขสมดังใจหวังนะคะ อาจจะได้มีเกณฑ์โยกย้ายนะ เปลี่ยนแปลงก็ได้ ความรักคุณจะสุขสมหวังได้แต่งงานแบบปุบปับทุกอย่างต้องบอกว่าปุบปับไม่คาดคิดนะคะ ได้เริ่มชีวิตใหม่ ใครโดนคุณไสยมนต์ดำไม่ต้องห่วงค่ะ คุณจะปลอดภัยนะคะ สุขภาพใครที่ป่วยกำลังจะตายจะตายนะคุณจะรอดพลิกฟื้นเข้ามากลับเข้ามาสู่สุขภาพที่แข็งแรงได้นะ โอเคเนาะสุขสมหวังตามหน้าไพ่นะ อันนี้องค์นีออนเนี่ยและองค์มหาเทพสูงสุดแห่งสวงสวรรค์เขาเป็นผู้ประทานให้นะคะ งานคุณจะสำเร็จนะคะสำเร็จได้ไม่ว่าชีวิตคุณก็จะสุขสมหวังได้นะคะ เพียงแค่คุณอย่าเครียดอย่ากังวลอย่าย่อท้อนะ โอเคค่ะ เป็นคนดีมีศีลธรรมมีเมตตาธรรมและคุณธรรมนะคะ แล้วคุณจะสุขสมดังใจหวังขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ